สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นอาเวนเจอร์ผมจะไม่บอกนะว่ามันมีตัวอะไรบ้าง ตัวแรก นั่นก็คือทอ นี่ครับทอนี่ มันจะผมทำตรงนี้มันหายค้อนด้วย ค้อนมันอยู่ในตะกร้านี้มันหายากจัดนี่ ของเล่น ต่อไป กัปตันต่อไปสไปเดอร์แมนขยับได้แค่แขนนะ ตรงที่อื่นขยับไม่ได้ ส่วนทอขยับหัวได้ ขยับแขนได้ นี่ขาก็ขยับได้ ตุ๊ก ไปตัวที่สามอ๋อเล่น ผมบอกเลยนะว่า ก็ปานกลางไอรอนแมนนี่ ดีขยับหัวได้นะที่จริง นี่ขยับขาได้ทั้งสองขา มา สามตัวละ ไปตัวที่สี่กัปตันอเมริกา นี่ เป็นแบบมันจะขยับได้ประมาณนี้นี่ ขยับตรงข้อศอกอย่างนี้ได้นี่ นี่ได้ อย่างนี้นี่ทุกคนได้นี่บีโร่ด้วยอันนี้ ต่อไป ตัวเขียวเดี๋ยวฮะไม่ขยับได้แขน หัวขยับได้เหมือนกัน ขาอย่างนี้ได้นี่ ต่อไปแขนนี่ธานอสนี่ขยับหัวได้ ขา นี่ขยับได้ ต่อไป นี่ ขยับตรงนี้ได้ด้วยนะนี่เห็นไหม มีไฟด้วยนี่ นี่ น้องของ น้องลิเกหรือเปล่า ของน้องลิเกเลยครับทุกคนนี่ ขยับ ได้แค่ข้อศอกนะ นี่ขยับไม่ได้ ขาก็ขยับได้ตามตัวเอียงได้อย่างนี้นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ นี่มีอีกนะทุกคนมีอีกนี่ไอรอนแมนนี่ แบบนี้ นี่หัวขยับได้ แขนขยับได้เหมือนกัน ขาก็ขยับได้ ต่อไป ฮักนี่ นี่ฮักนี่มี สามตัวนะ อันนี้ของระบายเล่น นี่เหมือนกันแหละกับไอตัวนี้นะทุกคน ต่อไป ขยับแขนได้ตัวนี้ขยับหัวได้นิดนึงเลยอ่ะขยับแค่นิดเดียวเองอ่ะ นี่หมุนตัวได้เลยอย่างเงี้ย ต่อไป นี่ฮักนะครับนี่ ฮะ นี่ทุกคนขยับแขนได้ ขยับแขนได้เหมือนกัน ขยับหัวได้นะรอบตัวเลยนี่นี่ นี่นี่ หมุนได้รอบ
อ่ะบายบาย น้อง น้องมันร้องตลอดเลยวันเนี้ย
นี่ตัวละครทั้งหมด